สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้ผมก็จะมาผ่านด่านซูเปอร์โรตัวร้ายสายสีเขียวผมนะปะทะกับตัวดีสายสีฟ้านั่นเอง ซึ่งตัวละครทั้งหมดที่ผมเอามาภายในวันนี้จะเป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากกาชาศึกชิงเจ้าไม่ก็เนื้อเรื่องหรือว่าแลกได้ครับผมนะอ่านี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมหยิบมาในวันนี้ เพื่อนก็เป็นเพื่อนโบลี่ แอล อาร์ ครับผมนะมันเก่งครับผมเลยหยิบมา ความสามารถอ่ามาดูก่อนมันก็คือมีตัวละครฟรีหลายตัวที่สามารถใช้ได้เนาะหรือตัวละครงบน้อย อย่างเช่นใครมีฟรีเซอร์เนี่ยผมว่าฟรีเซอร์เนี่ยมันเป็น rare summon แล้วน่าจะเปิดกันได้บ่อยๆช่วงนี้ <laughs> เพราะว่ามันเปิดในกาชาฟรีเซอร์ครั้งนี้แล้วผมว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าใครแบบเล่นมานานแล้วมีตัวเนี้ยเออทำตัวนี้มาแทนได้ผมนะมันเก่งอยู่แล้วแต่ผมว่าคนที่เล่นมานานคงจะไม่คงจะผ่านด่านซูเปอร์โรด่านแรกกันหมดแล้วมั้งเออคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็เก็บตัวฟรีๆไปก่อนนะผมนะบิวตัวฟรีๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบไปเล่นนะผมนะ <laughs> ก็จริงๆอย่าเพิ่งรีบไปเล่นโอเคก็จะมีตัวละครฟรีอีกหลายๆตัวที่สามารถเล่นได้เนาะอย่างเช่นคูลเลอร์เก็บได้จากด่านของคูลเลอร์ผมนะแต่ว่าอันนี้กันก็ถ้ามัน มันเล่นได้ผมนะแต่ผมยังอัพไม่เต็มผมเลยไม่หยิบมาใส่เนาะอืมแล้วมีอะไรบ้างที่สามารถเล่นได้กันอย่างเช่นอ่าตัวนี้ฟรีเซอร์ มีตัวอะไรบ้างที่สามารถนำมาใช้ได้ใครมีตัวนี้ก็สามารถใช้ใช้ได้ผมนะตัวนี้ ใครมีตัวนี้คือคืออย่างที่ผมบอกไปว่าการจัดทีมเนี่ยก็คือใช้ตัวละครที่มี ทั้งหมดอะคือตัวละครมีเท่าไหร่ก็ใส่ไว้เท่านั้นนะผมนะ <laughs> อย่าเอารหัสผมไปเทียบเพราะผมเล่นมานานแล้วไงตัวละครผมก็ต้องมีเยอะมันไม่แปลกมันไม่ผิดปกติอยู่แล้วเออหรือใครมีอย่างเช่นไบโอโบลี่ตัวนี้ก็ดีนะสำหรับตัวฟรีใส่ได้หมดครับไบโอโบลี่ได้มาจากไออีเวนต์ของมันเลยนะแต่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กลับมาครับผม แล้วมีอะไรบ้างอ่ะเออบูนี้ตีฮิลได้ไอตัวนี้บู อี ซี เอ นี่เก่งมาก โอ้ยมาใช้ได้เยอะแยะเลยผมนะอ่ะมาดูเรามาดูความสามารถรวมๆมันก่อนดีกว่าครับเซลล์ตัวแรกครับผมนะได้มาจากการใช้เพชรแดงแรกหรือว่าการเปิดกาชาผมนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับถ้าใครไม่มีเซลล์ตัวอื่น นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากครับนะเพราะมันสามารถฮิลแล้วก็ nuke ได้ความสามารถในการฮิล สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ความสามารถในการ nuke ครับผม Attack กับ Defense บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนคีที่ได้รับแล้วก็จะบวกคีบวกหนึ่งต่อจำนวนสีลุงที่ได้รับครับผมผมบอกเลยว่าหลังจาก อี ซี เอ ผมได้ใช้มันบ่อยมากๆเพราะมันเก่งครับผม อ่ะต่อต่อไปครับผมนะเซล แอล อาร์ ตัวนี้ก็เอามาฮิลครับผมนะฮิลได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถก็ จะคีบวกหนึ่งต่อการจำนวนที่เราใช้ <laughs> Super Attack ไปครับผมนะยิ่งใช้ Super Attack เท่าไหร่ก็จะยิ่งได้คีง่ายขึ้นแล้วก็เมื่อคีถึงสิบแปดแล้ว ก็จะบุตีก็จะตีบวก สองหมื่น แล้วก็เมื่อเจอกับศัตรูที่แตที่ติด stat Attack Down ผมนะก็จะตีคีครับผมซึ่งความสามารถมันไม่มีนะฮะความสามารถจะลด Attack ต่อเมื่อใช้ท่าไม้ตายใหญ่ท่าไม้ตายเล็กเอาไว้ฮิลท่าไม้ตายใหญ่เอาไว้ลด Attack ต่อไปฟรีเซอร์ครับผมมีความสามารถในการ stun คู่ต่อสู้ครับผมนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถในการแทงได้เมื่อเลือดต่ำกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะแทงได้รับ damage damage ลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ Attack กับ Defense บวก ยี่สิบ เมื่อเลือดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็คีบวกหกเมื่อแล้วก็คีบวกหกด้วยแล้วก็จะตี critical และ stun ศัตรู ใน turn หลังจากถูกตีครับผมนะก็จะสามารถ stun ได้เลยโอ้โหถือว่าดีนะเนี่ย เออเก่งกว่านี้นะเนี่ยโอ้โหฟรีเซอร์แม่งเก่งเกินว่ะแต่ว่ามันต้องมี เอ่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าครับผมนะเพราะฉะนั้นมันจะเก่งในต้นเกมมากๆและซึ่งซูเปอร์เทโรสเนี่ยมันจะเน้นต้นเกมอยู่แล้วไม่มีการมายื้อจนถึงท้ายเกมหรอกครับอ่าโอเคต่อไปกูโดตัวนี้ผมเอามามัน stun ได้ผมและความสามารถในการลด Attack มันซึ่งเป็น combo คู่กับเซลล์ตัวนี้ได้โคตรดีครับผมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว support สีตัวร้ายนะฮะมาจาก เออผมลืมบอกเลยฟรีเซอร์ตัวนี้มันมาจาก ผมลืมบอกเลยว่าฟรีเซอร์ตัวนี้มันมาจากอีเวนต์ของมันนะผมนะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะหายไปได้ไม่นานนี้เองครับผมนะสำหรับอีเวนต์ฟรีเซอร์กับซอเบตนะครับต่อไปก็กีนิวได้มาจากด่านกีนิวเลยครับผมนะด่านกีนิวไปเอามาได้แล้วก็ต่อไปมาจากเซลได้มาจากตั๋วศึกชิงเจ้าก็คือไปเปิดกาชาศึกชิงเจ้าเอาครับผมนะเป็นของรางวัลนะผมนะแล้วก็สลักตัวนี้ก็มาจากด่านมันเลยตอนนี้ก็ต้องเหมือนกลับมาให้ทำ อี ซี เอ แล้วด่านมันกลับมาให้ทำแล้วก็ผมในในตอนนี้นะในช่วงนี้เพราะว่ามีอีเวนต์ฟรีเซอร์มา ความสามารถมันก็คือคีย์บวกสาม Attack Defense บวกหนึ่งร้อยแล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือด มากเท่าไหร่ก็จะตีแรงเท่านั้นนะผมนะรวมกันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนาะแล้วก็จะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับศัตรูสองตัวขึ้นไปแล้วก็จะฮิวเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือฮิวตอนแรกเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละฮิวเป็น หกสิบ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะของที่เอาไปก็ประมาณนี้คือพอดีของผมหมดนะผมนะของสำคัญสามัญจะจำบ้านนี่หมดแล้ว เลยต้องใช้พวกนี้โอเค turn แรกมาเราเจอ เราให้โบลี่เป็นตัวนำหลักของเราครับเพราะโบลี่มันสามารถตีรัวได้โบลี่สีรุ้งของเราไป พาโอ้โหแม่งโบลี่แม่งไม่ลุงกับแม่งไม่ลิงกับใครเลยไปเพิ่มมาเราป้องกันก่อนเพื่อความปลอดภัยครับผมแล้วก็ ไปลุมตีครับเพราะ โบลี่สามารถตีได้เรื่อยๆเลยนะมันเหมือนมันจะตีรัวๆด้วยเมื่อเจอกับศัตรูหลายๆตัวมันจะตีรัวมากครับ อ่าอย่างนี้แหละ แล้วก็สลักครับผมอันนี้บอกครับโอ้โหมามันใช้ทำให้ตายใส่เราเลยอ่ะ นั่นก็ใจเย็นนะโอ้โหทำไมหกหมื่นนะผมดีผมเพิ่มพลังป้องกันไม่อยู่โอ้โหโดนไปหมื่น เฮ้ยทำไมมันโดนหนักจังวะดูดิโดนโคตรหนักครับผมโอ้โดนไปโคตรหนักเลย นี่โดนไปนี่จะตายแล้วเนี่ย <laughs> โดนไปนี่จะครึ่งนี่นี่โดนไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โอ้โหฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ผมไม่ได้ไม่ได้ stat การไอ้นี่แล้ว ไม่ได้รับ stat การ stun แล้วได้แค่แทงอย่างเดียวตอนนี้ฟรีเซอร์คือแทงได้ เลือกโอ้โหเลือกรถควบควบควบเลยไวเกินโอเคฆ่าเจ้าสื่อได้แล้วครับผมแม่เจ้าสื่อตายโอเคหลังจากที่ โบลี่ตีก็จะเพิ่มเพิ่มพลังป้องกันนะผมเห็นไหมเมื่อกี้ถึกมากโอเค สีฮิวคูลิลินได้โอเคได้กลับมาเหมือนเดิมสลักครับผม ดักทวินสตาร์ เอ้ยลด defense ไปอีกโอเคอ่าตอนนี้เซลอยู่ด้วยกันดีที่สุดครับ เซลไปยิงนี่เลยครับ ส่วนเซลนี้ก็จริงๆอยากให้ยิงให้ตายทั้งคู่เลยเนาะส่วนกูโดก็ ลด attack ตัวนี้ครับ อ่าลด attack ตัวนี้ไปกูโดนี่ใช้ทำให้ตายง่ายอยู่แล้วมันนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเพราะมันใช้ทำให้ตายได้ง่ายมาก ไม่ต้องเก็บทำให้ตายให้เต็มก็ใช้ได้เป็นไงล่ะคุริลินตายครับผมนะโอ้โห ยมาเซลนี่ก็เอาครับอันนี้เหมือนจะไม่ใช่ heal นะมันจะเป็นการลด attack ปะถ้าจำไม่ผิดไอตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าทำไม่ตามมันทำอะไรได้โอเคมากูโดไป Psycho Javelin stun ไม่ stun ไม่เป็นไรแต่ว่าลด attack ไปเรียบร้อยสวยครับผม ก็ไม่สวยขนาดนั้นโอเคไหนมาดูซิ ความสามารถมันในการออ raise attack เฉยๆ โอเคมันไม่ฮิวมันไม่สนใจใครเลยใช่ไหมเนี่ยฮะไปยืนนี่ครับผม ต่อไปตียำฉาผม สีเขียวนี่ผมว่าค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะง่ายนะผมนะดูดิตัวตัวละครใหม่อย่างฟรีเซอร์สีเขียวเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่มีประโยชน์มากๆครับผมนะพอเลือดเต็มนี่คือสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้ตีคีก็ได้แต่ว่าพอเราเลือดต่ำกว่าเนี่ยก็จะสามารถแทงได้อีกโอ้โหมันความสามารถมารอบด้านทั้งเลือดเยอะเลือดน้อยมีความสามารถทั้งคู่ครับผมเลือดเยอะก็ตีแรงเลือดน้อยก็ตีก็ตีแล้วก็ถึกด้วย ฮึบโอเคโอ้โหรัวๆผมตายตายเจอโบลี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยผมถือว่าผมโชคดีด้วยแหละเจอโบลี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโบลี่มีความสามารถแบบเป็นผู้นำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาใช้ได้ Solar Flare Life Absorption โอ้อร่อย อือหือรีเลือดฮิวกลับมาเต็มมาฟรีเซอร์กำมัดเฮ้ยยิงมันซะซอเบะเออ ตายซะนี่เตะปิว <laughs> นี่เป็นไงล่ะอุ้ยไม่ได้แทงแดงขนาดนั้นอ๋อไม่มีโอกาสเฉยๆใช่ไหมขออ่านเพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่ง อ๋อต้องถูกรับ damage ก่อนนี่หว่าเออผมลืมไปต้องต้องต้องโดนรับตีนก่อน แต่เมื่อกี้โดนรับไปแล้วโดนรับไปแล้วใช้ได้ใช้ได้แต่ต้องโดนรับตอนตอนแรกด้วยนี่หว่า เออต้องโดนรับตอนแรกด้วยโอ้โหต้องให้มันยืนตัวแรกสุดถึงจะตีคีจะตีคี stun ได้ แม่ แม่ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้น <laughs> อะไรมันจะดีขนาดนั้น อะไรต้องโดนตีก่อนโอ้โหไม่อยากให้มันโดนตีก่อนนะ ฮึโอเคมาเซลจัดการครับ ไปล้านเก้าจัดไปเลยโซล่าเข้าไม่เข้าไม่ห้ายิงไปอืมตายล้านเจ็ด วู้ ล้านเจ็ดเรียบร้อยหมดนะเก็บไปอีกหนึ่งด่านไป โกฮังครับผม โอ้โหเจอกูโดกับ ใช้มีกูโดกับเซลก็พอได้อยู่ เฮ้ยเอา กดพีดโอ้โหจบกัน ไม่เป็นไรครับผมลด damage ลด damage อีกฝ่ายครับลด attack กับ defense อีกฝ่าย มันเล็งอันนี้ไปแล้วเล็งก็เล็งมันให้หมดเลยถ้าเล็งมันไปแล้วก็เล็งมันให้หมดเลยอะ ปล่อยวิดีโอไว้เล็งมันให้หมดก็เล็งไปมา อะไรโอ้โห มามันไอ้ตายโอ้โหโดนไปสองหมื่นโอเคมากูโด Psycho Javelin ลด attack มันเอ้ยเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่า เราหนักอยู่เหมือนกันครับโอเค Solar Flare นี่ Life Absorption ดูดเลือดโกฮังมา แล้วก็แหมโกฮังมันจะถึกนะครับตอนนี้แล้วจะเสียเวลากระดาษนี้ครับผมนะผมว่าค่อนข้างเสียเวลามาก อืมอืมไป เฮ้อ Bloody Smash กระทืบ โหเลือดลดไปนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห โบลี่ critical หน่อยโบลี่ critical หน่อยอืมมันไม่ขี้เลยครับนิ่งสนิทไม่คริไม่หาไม่เหวอะไรเลยโอเครอบแรกโอ้ยเอาไงดีวะ ฟิเซอร์ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้ ผมรอไป ก็อันนี้ ฮะได้อยู่ครับมาฟรีเซอร์จะโดนเท่าไหร่ ฮึบมาอู้โดนไปหมื่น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 โอเคมาจัดการจัดการมันซอมเลยยิงโอ นี่กระทืบแล้วเตะไปนี่มา stun เตะขี้โอ้โหแม่งแต่ว่าข้อเสียคือต้องไปรับตีนก่อนครับไม่งั้นสมมติเราโดนทำให้ตายมาหนักๆเงี้ยเราตายได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นข้อเสียตรงนี้ครับผมนะเพราะว่าเราต้องไปโดนเท้าก่อน คือถ้า มันไม่มีข้อแบบข้อจำกัดว่าต้องโดนเตะก่อนนะมันถึงจะมันจะเก่งมากเลยนะครับตัวเนี้ย แต่มีข้อเสียคือต้องโดนเตะก่อนเนี่ยโดนเตะก่อนก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้ลุมโกหังอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> ลุมโกหังอย่างเดียวเอามันให้ตายก่อนนี้หมั่นไส้โทษฐานหมั่นไส้โอ้โหโดนไปหมื่นเก้าโอ้โหโดนไปอีกสองหมื่นโอ้โหมันไม่ใช่ทำให้ตายก็ดีแล้วแล้วก็นี่เซลครับดูเลือดเรื่อยๆครับผมนะตอนนี้เซลเรื่อยๆครับ ปึ๊บอืม แม่งไม่ตายด้วยประเด็นโอ้โหแม่งถึกว่ะ กูโดนี่ไซโคจาวลิน โอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะเนี่ยมาสลัก Dark Twin Star อือแม่งไม่ตายด้วยโอ้โหแม่งถึกเหลือเกินโอเคแทงได้ครับผม แล้วก็โอ้ยโดนวีเดียวหนักอยู่เหมือนกันโอเคโบรลี่แปลงร่างเย้ โอ้โหโบรลี่ อืมเบ่งพลังโอ้โห มา ได้เวลาแล้วสินะโอ้โหทำไมมันตีหนักจังวะข้างหน้า เดี๋ยวให้มันแทงก่อนให้ฟรีเซอร์แทงไป ให้ฟรีเซอร์แทงไปแล้วเราก็แปลงร่างเลยครับ ไป ฟรีเซอร์ ฮึบขาคารอตอือซึ่งยังไม่มีเสียงครับเหมือนเดิมครับรอบนี้คือโบรลี่จะตีหนักมากครับผมนะ จะตีรัวๆแล้วตีหนักมากผมนั้นจัดไปแล้วก็เซลเก็บเพื่อ heal heal โอเคมาฟรีเซอร์เท่าไหร่แม่มันยิงไม่ตายโอ้โหมันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นมาฟรีเซอร์สามารถ stun ได้ป่ะอันนี้ผมขอดูก่อน ถ้าได้ก็คือ อ่าได้แปลว่ามันไม่เกี่ยวแล้วว่าต้องเลือดต่ำกว่า แปลว่ามันแค่โดนโจมตีก็ใช้ได้เลยโอเคโอเคอันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ยังไม่เคยใช้ไงยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่ตอนนี้รู้แล้ว ฮึบระเบิดไปโบลี่ power maximum สามล้านโอ้โห มานี่อืมขว้างระเบิดไปแล้วอือกระทืบอีกฉันน่ะตบเด็กเตะผู้หญิงหมดโอเมก้าบลัสเตอร์โอ้แม่งไม่ตายด้วย เออแต่ไม่เป็นไรเซลล์อยู่ข้างหลังฮิวได้ครับผมโอ้ดีที่เซลล์อยู่ข้างหลังฮิวที่เซลล์โซล่าคาไม่คาไม่ห้าฮิวหน่อยเอ้ยเอาให้ตายดิไม่ตายด้วย อ่า เซลล์ตัวนี้มันฮิวได้อะ โอเคงั้นผมให้กูโดจัดการไปอยู่ข้างหน้าก่อนแล้วแล้วผมจะให้เซลล์ฮิว จะทันว่าผมว่ากูโดน่าจะยิงตายก่อนว่ะผมกลัวมากเลยโอ้โหไม่ได้ฮิวด้วย ไม่เป็นไรไม่ได้ฮิวก็ไม่ได้ฮิววะ มากูโดปึ๊บสองล้านสองแสนห้าครับผมไซโคจาวลินโอเคตาย กูโดมันก็ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคต่อไปเบจิต้าครับผมเบจิต้ากับ ใครเอ่ยไม่รู้เบจิต้ากับทรังเบจิต้ากับทรัง มาทรังกล้ามปูด้วยโอเค มา ฟีซ่าฟีเซอร์โอ้โหฟีเซอร์ไม่ยุ่งกับใครเลยวะ ฟรีเซอร์มันทำไอ้นี่ไม่ค่อยได้อะโอ้ no โอ้ no ลุมตีนี้ให้หมดเลยแล้วกัน ผมขอฮิวเพื่อผมขอเปิดพลังป้องกันก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ ขอเปิดพลังป้องกันเพื่อความชัวร์ไม่งั้นเดี๋ยวตายขึ้นมาแล้วหาไม่หาเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวตายขึ้นมาโอเคได้คีย์แล้วได้ตีแล้วไม่ตายแม่งเก่งตรงนี้นี่เองโอ้โหตัวฟรีนี่มันเก่งจังเลยวะตัวนี้เฮ้ยฟรีเซอร์นี่มันเก่งอะมีข้อเสียคือตีเบาก็จริงแต่มัน มันเอามาใช้ได้อะเนี่ยเห็นปะ stun <laughs> เนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวว่าทางจะตีเราอะ โดน stun ไปแต่น่า stun แค่รอบเดียวผมนะโอ้โดน stun ด้วยทำให้ตายของไอ้นี่อีกด้วย ของสลักด้วยโอ้โหถือว่าโดน combo รัวๆโดนเป็น combo รัวๆครับโอเคมาอีกรอบไป อือ มาไปเลย Bloody Smash กระทืบกระทืบโอ้โหเบจิต้า มันรู้มันรู้โอ้โหไปห้าหมื่นโอเคโอ้จะตายแล้วว่ะ ผมจะตายแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ ผมจะตายแล้วครับ เซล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 ผมรู้ว่านายทำได้เซลโอ้โหแย่ละ เอ่ออย่างนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้อ่าดีมากดีมากดีมากอย่าเพิ่งโดนเตะตายเออต้องเรามีอีคารัสอยู่กลัวอะไรเรามีผลของอีคารัสอยู่ไม่ต้องกลัวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โซโยอิกุโซไปครับผมนะโดคังโหมดเย้โดคังโมโดปบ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 มาอืออืออือ อืมแล้วก็ท่าแรกผมนะสามารถฮิวได้ด้วยหลังจากที่ใช้ทำให้ตายแล้วฮิวฮึบ Life Absorption ดูดเลือดทรังอุกอุกอุกเออ โหยล้านกว่าเองโคตรเบาเลย <laughs> โคตรเบาเลยเอาจริง เอ้ยเบจิต้าอย่าตีหนักโอเคไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็มา Psycho Javelin stun โอ้โหทรังไม่ได้ตีโอ้โหโดนอีกรอบครับตอนนี้ทรังคือตีเบาด้วยทั้งโดนทั้งเบาและทั้ง ทั้งโดนไอ้นี่ด้วยผนึกไว้ด้วยครับผมโอ้โหไอ้นี่มีเท่าไหร่โอ้สี่สิบว่ะไม่ได้ละ อันนี้ผมขอเปิดนี่นี่ดีไหมวะเปิดผีเลยแล้วกัน เปิดผีเลยแล้วกันผมว่ารอบนี้เรายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ <laughs> รอบนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อ่าทำอะไรไม่ได้ครับรอบนี้โอเคฟรีเซอร์ต้องการแค่อันเดียวงั้นตีนี่ให้ตายไปเลยครับผม ตีไอตัวทรังให้ตายไปเลย อันนี้ผมเก็บไว้แล้วกันอืมเก็บไว้แล้วกันเก็บไว้แล้วกัน โอเคเก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเลยวะ <laughs> เมื่อกี้ผมพลาดเปลี่ยนผิดเอ่อไป เก็บลูกแก้วผิดสีโอเคตายอีกรอบ <laughs> เจอ stun นี่มันยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยสำหรับทรังเนี่ยอืม ตายได้ยังโอ้โหยังไม่ตายเหรอตายแล้วครับโอเคนู่นมันจะถึกเกินมันก็ถึกเกินไป โอเคโบรลี่อือเบ่งพลังอีกรอบเออ โบลี่ power maximum อืมโมโหโมโห โบรลี่ ลุยเลยโบลี่ เฮ้ย อุ้ยคาคารอนเบ่งพลังสุดๆเย้ โหโหยโหโหยมานี่ อ่าเอาอย่างเงี้ย โอ้โห นี่มันแย่ขนาดนี้ทำไมมันแย่ขนาดนี้แต่โบรลี่ผมไม่รู้นะว่าจะว่าจะโดน damage หนักปะ ขอให้โดนไม่หนัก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 โอ้โหสามหมื่นเจ็บเจ็บไปว่ะเจ็บเจ็บไปว่ะเจ็บเจ็บไปเจ็บเจ็บไปกากากติกเมเทโอ ไป โบลี่ power maximum อือหือตาย โอ้โหมีโบลี่ทีนี้ง่ายเลยว่ะสำหรับซูเปอร์ทูโรสด่านสีอ่ะ เรียบร้อยครับไปเจอโกคูครับโกคูกับห้าอีกห้าตัวเรียบร้อยโกคูกับอีกห้าตัว อ่าโอ้โหรอบนี้ใครแทงได้บ้างวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคฟรีเซอร์แทงได้ครับผม ฟรีเซอร์ไปเล่นเลยเล่นอะไรก็ได้เล่นโกคูไปอันนี้ผมจะให้ไอ้นี่เบจิต้าหน่อยแล้วกัน มันจะได้ตีเราไม่แรงพอแล้วก็ไปตีนี่เลย ตีทรังเพราะทรังน่าจะเปราะที่สุดครับ ดูจากสภาพแล้วอันในโอ้โห มันไม่ได้ดีขนาดนั้นโดนไปหมื่นกว่าโอ้โหผมว่าผมตายว่ะ โอ้ไม่รู้อ่ะผมนึกว่าได้แล้วอ่ะมันต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าแม่ง โดนหนักเลยทีนี้ต้องฮิวแล้ว turn หน้าโอเคโกคูโดน stun ไปสวยครับ โดนไปอีกหมื่นอย่าอย่าไม่ตายอย่าไม่ตายอย่าอย่าไม่ตายอย่าไม่ตายโอ้โหเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไปเฮ้ยไซโคจาวลิม stun ได้ได้ความหวังโอ้โห stun ได้อยู่ stun ได้อยู่โอเคจากการเอ้ยมันไม่ตายไม่เป็นไรโหยต้องฮิวอ่ะไม่งั้นตายผมฮิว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 ด่วนด่วนฮิวด่วนด่วนรีบๆเลยฮิวด่วนด่วน อ่า อย่างงี้ไป อยู่ข้างหลังกันถูกแล้วครับ อ่าช่วยกันตีนี้ให้หมดเลยครับโอเคอันนี้ก็ตีทำให้ตายใหญ่เลยบรับ โฮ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  อะไรเออแน่สี่สิบห้าอันแน่สี่สิบไม่เข้าละเซ โซล่าเขาไม่หาไม่ฮ่า you shall be destroyed ไม่ตายด้วยไอ้นี่แล้วก็สามแสนนะครับผมซุปเปอร์เข้าไม่เข้าไม่ห้า อืมแม่งไม่ตายด้วยโอเคโบรลี่ปิดฉากอือ นี่โหยทุ่มลงไป Eraser Cannon กำมือขว้างไปบึ้มเรียบร้อยตายโอ้ สองล้าน <laughs> แรงจังวะ โคตรแรงอะ ถ้าไม่ตายใหญ่แรงมากครับผมนะเมื่อกี้เขาไปสองล้านหนึ่งอื้อแล้วก็ล้านสองด้วยโอเค โบรลี่อันนี้ก็พอยืนได้ผม โอเคตอนนี้ฟรีเซอร์ยืนไม่ได้เนาะ อ่างั้นผมเล่น โกเทนต่อ งั้นโอ้โหแต่ โอ้ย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 โกคูเยอะมากงั้นไป stun โกคูให้ได้ครับผมฟรีเซอร์อ่ะช่วยโกคูไปเอ้ยจริงๆต้องตีเบจิต้าผมพลาดแล้ว ไม่เป็นไรอันนี้ยังพอแทงได้อยู่โอเคสามพันสามพันยังโดนเบาๆอยู่ยังโดนเบาๆอยู่ มาเซลผมเซลก็ฮิวเรื่อยๆครับผม เป็นทีมที่ฮิวได้เรื่อยๆจริงๆครับผมนะมีเซลอยู่สองตัว <laughs> และเซลล์ฮิวทั้งคู่โอเคห้าแสนไอ้ห้าพันห้าพันห้าแสนก็เยอะไปโอ้โหมันมาทำให้ตายอย่างงี้โอ้ยโดนไปเก้าหมื่นเจ็บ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 เลยเจ็บเจ็บเลยโกคู stun มันโอ้โหอย่างสวยโอ้โหสวยจริงครับผมโซเบะยิงมันอ่าแกประมาทฉันเกินไปแล้วนะโกคูโอ้ยโดนไปหมื่นกว่าแรงแรงเกียร์ตรงนี้ครับอ่าตอนนี้โกคูโดน stun อยู่ไม่ต้องห่วงว่าโกคูจะตีที่อยากตีโกคูให้ตายเลยแต่ว่าเรามาทางนี้แล้วตีนี่ให้ตายไปเลยครับผมตีมันให้ตายไปเลยครับตีไอตัว <laughs> ไอ้นี่ไปส่วนนี้ stun เบจิต้าได้ stun ไป stun ได้ stun ไปตอนนี้ยังเหลืออีกรอบนึงนะยังเหลืออีกรอบนึงสำหรับไอตัวหมายเลขแปดครับฮัตจังยังอยู่ครับฮัตจังฮัตจังเอ้ยตายตายไหมไม่ตายซ้ำไม่ตายต้องซ้ำคนล้มไม่ซ้ำโอเคมันตายผมนะสำหรับไอตัวโกเทนตายเรียบร้อยดักเน็ตทวินสตาร์ stun แม่งไม่ตันอู้หูโดนเออโหพูดไม่ทันขาดคำแม่งไม่ตายใส่เลยอ้าโอเคโบลี่อืมโบลี่เออแปลงร่างโหยไม่ได้ชอบโบลี่ขนาดนั้นแต่ทำไมรู้สึกมันเท่ขนาดนี้โอเคไม่มีด้วยข้างหน้าอ้าวไปยืนคู่กันไม่ได้ด้วยโอเคโบลี่ยืนคนเดียวเลยฮึบเฮ้ยเออคาคาร์ลอตโตมาแต่เวลาโบลี่ลุยครับผมตัวไหนที่เลือดเยอะๆนี่ผมเล่นมันตัวแรกเลยจริงเลือดเยอะๆใช่ไหมเลือดเยอะๆควรต้องเป็นโกฮังนะนะเพราะโกฮังน่าจะไอ้นี่มากสุดส่วนผมก็จะนี่ด้วยใช้ จี จี เขาเรียกว่าลด damage ลดพลังป้องกันมันด้วยลด damage ลดพลังป้องกันมันรับรองว่ามันสู้เราไม่ได้แน่นอนโดนลดป้องกันโดนลดโจมตีโบลี่สกัดทีเดียวสกัดดาวรุ่งทีที่โบลี่คว้างไปสกัดโกฮังให้ตายบรัมเขาให้เท่าไหร่สามล้านห้าครับผมโอ้โหแล้วโบลี่ซ้ำต่อครับด้วยโกคูจับหน้าเออจับหน้าระบาด <laughs> จับหน้าอือช่วงนี้โควิดเยอะเขาห้ามจับแต่จะจับอะมีอะไรไหมเหรอขอจับอีกทีนี่อืมแกฉันอยากให้แกติดโควิดซะเชาไซยาแกจะได้ตายหาไปสักทีเฮ้ยระเบิดไปโอ้โหล้านสามตายล้านหกเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเก็บเก็บไปอีกหนึ่งด่านนะสำหรับ Super Battle Road ครับผมอ่าสำหรับด่านฟรีเนาะตัวฟรี <laughs> ได้ทำจบสักทีครับสำหรับอ่าครั้งนี้ <laughs> ยังไม่จบหรอกยังเหลืออีก สองสาม ด่านเลยครับแต่ว่าเราก็จะทำให้อันแรกจบให้หมดเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกว่าเราจะทำต่อไหมสำหรับไอตัวพวกเนี้ยเออ Super Card Only แล้วพวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าจะทำต่อดีไหมเนาะแต่ว่าไอ้ไอ้นี่เราทำเนี้ยไอ้นี่เราทำให้เสร็จไปเลยครับผมนะโอเคขอจบก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปด็อกครั้งดีๆต่อไปด้วยก็ตอนหน้าจะเป็นสีอะไรก็สามารถไปเอ่อไปโหวตได้นะยังเปิดโหวตไว้อยู่นะครับผมนะก็ตามนั้นนะผมนะโอเคก็ขอจบคลิปเท่านี้เพียงเท่านี้ก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมไปกดไลค์เพจเราด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい。